ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านทุกคนครับ ที่กำลังรับชมช่องลุงสอนคนนอนนาพาเลาะ ครับมื้อนี้ผมสิมาแจ้งราคา ของมันสำปะหลัง เป็นหัวมันสดให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบครับหลังจากที่บ่ได้รายงานให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบนี่มาสักพักหนึ่งเนาะครับ ช่วงนี้ผลิตผลของมันสำปะหลังก็ เริ่มน้อยถอยลงครับพี่น้องหลังจากที่พี่น้องก็ลุยมากันสักพักหนึ่งเนาะครับ พุ่นนะครับพี่น้องเริ่มตั้งแต่ช่วงเดือน อ่าหลังเมษามาครับสำหรับมันนาครับของปีหกเจ็ดก็เริ่มทยอยขุดออกมาครับจากไหนาครับก่อนที่พี่น้องจะไถหว่านเขาเนาะครับ ก็เริ่มมีการเร่งเอาหัวมันออกครับช่วงนั้นราคาก็ บ่ดีเท่าที่ควรครับพี่น้องสำหรับ มันนา ปีหกเจ็ดครับราคา บ่ถึงสองบาทครับพี่น้อง คือเฉลี่ยแล้ว อาจะอยู่ที่ บาท ถึงบาทยี่สิบสตางค์ครับพี่น้องสำหรับ ราคามันนาปีนี้ครับ จนมาฮอดมื้อนี้ครับ ตอนนี้ก็เริ่มเข้าเดือนกันยาครับพี่น้องสำหรับราคามันก็ยัง บ่ทันปรับเปลี่ยนขึ้นหลายครับพี่น้อง ครับ ส่วนร้าน น้อยๆนำหมู่บ้านครับ ร้านที่รับซื้อนำหมู่บ้านโดยที่บ่วัดเปอร์เซ็นต์แป้ง ตอนนี้ราคาก็อยู่ที่ สองบาท ถึงสองบาทยี่สิบสตางค์ครับ ก็เป็นบางที่ครับพี่น้อง บางร้านก็ยัง บ่ถึงสองบาทก็มีครับพี่น้องสำหรับทาง จังหวัดอุบลราชธานี เอามาเบิ่งครับพี่น้องมื้อนี้ ราคามันที่ผมจะมาแจ้งให้พี่น้องได้รับทราบครับ ข้อมูลได้มาจากโรงแป้งครับพี่น้อง ครับราคามัน ครับ ที่เสื้อแป้งบ่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ เอามาเบิ่งพี่น้อง เอาเริ่มจากชลบุรีก่อนครับพี่น้อง อ่าชลบุรีครับมื้อนี้เพิ่นซื้ออยู่ที่ สองบาทห้าสิบห้าสตางค์ถึงสองบาทเก้าสิบสตางค์ครับ อ่าต่อมาทางระยองครับระยองเพิ่นก็จะซื้ออยู่ที่สองบาทห้าสิบห้าสตางค์ ถึงสองบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ครับนี่ราคาก็จะ อ่าน้อยกว่าชลบุรีแน่จักหน่อยครับ สำหรับสะเซิงเศร้า สะเซิงเศร้าอยู่ที่สองบาทเก้าสิบสตางค์ครับ อันดับต่อมาคือสระแก้วครับ ส่วนสระแก้วนี่อยู่ที่สองบาทเจ็ดสิบสตางค์ ถึงสองบาทแปดสิบสตางค์ครับ จันทบุรีครับจันทบุรีครับอยู่ที่สองบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ครับ ส่วนกาฬสินธุ์ ไปทางกาฬสินธุ์พี่น้องบ้านนี่ ส่วนกาฬสินธุ์นี่ ราคาอยู่ที่ สองบาทสามสิบสตางค์ ถึงสองบาทห้าสิบสตางค์ครับ ก็จะราคาก็จะต่ำแน่กว่าทาง ชลบุรีทางระยองครับส่วนทางกาฬสินธุ์เนาะครับ อันดับต่อมาร้อยเอ็ดครับ ร้อยเอ็ดนี่ก็จะซื้ออยู่ซ้ำกันกับกาฬสินธุ์ครับร้อยเอ็ดเพิ่นซื้ออยู่ที่สองบาทห้าสิบสตางค์ครับ ไปสารคามครับพี่น้องสารคามอยู่ที่ สองบาทหกสิบห้าสตางค์ครับส่วนสารคามก็จะซื้อสูงอยู่ กว่าทางร้อยเอ็ด ทางกาฬสินธุ์แหน่จักหน่อยครับ ส่วนทางสารคามเนาะครับมาขอนแก่นบ่าเนี่ยขอนแก่นพี่น้อง ขอนแก่นอยู่ที่สองบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ครับ ขอนแก่นนี่ก็จะสูงอยู่ กว่าอยู่สารคามเนี่ยเล็กน้อยครับ มาอุดรครับอุดรธานีบ่าเนี่ยอุดรธานีอยู่ที่สองบาทสี่สิบสตางค์ครับ เอาไปทางโคราชครับพี่น้องโดดไปนครราชสีมาเฮาบาดเนี่ย นครราชสีมาเพิ่นซื้ออยู่ที่สองบาทสี่สิบห้าสตางค์ครับถึงสามบาทสามสิบห้าสตางค์ครับโอ้ราคาทาง นครราชสีมานี่เพิ่นซื้อราคาสูงอยู่เด้อพี่น้องครับอยู่ที่สองบาทสี่สิบห้าสตางค์ ถึงสามบาทสามสิบห้าสตางค์ครับสำหรับทางนครราชสีมาครับ นี่คือ หัวมันสด เสื้อแป้งบ่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ เดี๋ยวผมจะแยก อ่าเป็นอำเภอให้พี่น้องได้รับทราบครับสำหรับ นครราชสีมาครับตามแต่ผมได้รับข้อมูลมาครับพี่น้อง ก็จะมีเสื้อแป้ง อยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับราคาก็จะแตกต่างกันไปเนาะครับสำหรับนครราชสีมาก็จะแยกออกไปจังซี่ครับพี่น้องครับ สำหรับอำเภอเมือง นครราชสีมาครับ อ่าเสื้อแป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่าราคาจะอยู่ที่สองบาทสี่สิบห้าสตางค์ ถึงสองบาทเก้าสิบห้าสตางค์ครับ ถ้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะอยู่ที่ สองบาทแปดสิบห้าสตางค์ ถึงสามบาทสามสิบห้าสตางค์ครับ ราคาก็จะแตกต่างกันครับพี่น้องระหว่าง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับสำหรับเสือแป้งครับที่โรงแป้งเพิ่นวัดเปอร์เซ็นต์แป้งครับ ต่อมาอำเภอปักธงชัยครับ ปักธงชัย อ่ายี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ราคาอยู่สองบาทห้าสิบห้าสตางค์ครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็จะอยู่ที่สองบาทเก้าสิบห้าสตางค์ครับพี่น้องก็จะแตกต่างกันแน่เล็กน้อยครับสำหรับยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์กับสามสิบเปอร์เซ็นต์ครับเสื้อแป้งครับ ส่วนสีคิ้วครับ สีคิ้วยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่าราคามื้อนี้อยู่ที่สองบาทแปดสิบห้าสตางค์ถึงสามบาทห้าสตางค์ครับ ส่วน สามสิบเปอร์เซ็นต์จะอยู่ที่สามบาทสิบสตางค์ ถึงสามบาทสามสิบสตางค์ครับนี่คืออำเภอสีคิ้วครับ มาหนองบุญมากครับบัดนี้หนองบุญมาก เสื้อแป้งยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่สองบาทหกสิบสตางค์ถึงสองบาทแปดสิบสตางค์ครับ มาเบิงส่วนของ อ่าเสื้อแป้งสามสิบเปอร์เซ็นต์บาทเนี่ยถ้าสามสิบเปอร์เซ็นต์ครับพี่น้อง จะอยู่ที่สองบาทเก้าสิบสตางค์ถึงสามบาทสิบสตางค์ครับนี่คือหนองบุญมากเนาะ คอนบุรีครับ คอนบุรี อ่ายี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อยู่ที่สองบาทเก้าสิบห้าสตางค์ครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์จะอยู่ที่สามบาทยี่สิบสตางค์ครับพี่น้อง มาเสริงสางครับ เสริงสาง เสื้อแป้งยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มื้อนี้เพิ่นซื้ออยู่ที่สองบาทแปดสิบสตางค์ถึงสามบาทสามสิบห้าสตางค์ครับ อ่าสามสิบเปอร์เซ็นต์เพิ่นจะซื้ออยู่ที่สามบาทยี่สิบห้าสตางค์ถึงสามบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ครับนี่คืออำเภอเสริงสางครับพี่น้อง มาพี่ไม้ครับ พี่ไม้เสื้อแป้งยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่สองบาทแปดสิบสตางค์ครับสามสิบเปอร์เซ็นต์อยู่ที่สามบาทสิบห้าสตางค์ครับ ไปด่านขุนทดครับพี่น้อง ด่านขุนทด เสื้อแป้งยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มื้อนี้สองบาทเก้าสิบสตางค์ครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์จะอยู่ที่สามบาทสี่สิบสตางค์ครับ นี่คือด่านขุนทดครับ ขามทะเลสอครับพี่น้อง เสื้อแป้งยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์มื้อนี้อยู่ที่สองบาทเก้าสิบห้าสตางค์ครับส่วนสามสิบเปอร์เซ็นต์จะอยู่ที่ สามบาทสี่สิบห้าสตางค์ครับ นี่คือขามทะเลสอครับพี่น้อง เอาไปทางพี่น้องอำเภอชุมพวงครับบาทนี้ ชุมพวงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อยู่ที่สองบาทแปดสิบสตางค์ ถึงสองบาทแปดสิบห้าสตางค์ครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ สามบาทสิบสตางค์ครับถึงสามบาทยี่สิบสตางค์ครับนี่คืออำเภอชุมพวงครับ เอาไปทางพี่น้องอำเภอบัวใหญ่ครับบาทนี้ มาเบิ่งของบัวใหญ่ครับ บัวใหญ่ เสื้อแป้งยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่สองบาท แปดสิบสตางค์ครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ สามบาท สามสิบสตางค์ครับพี่น้องนี่คือภาพรวมของราคามันที่ ผมได้นำมาให้พี่น้องได้รับ ได้รับชมแล้วก็ รับฟังนำกันครับราคามันครับ เอาส่วน มีข่าวข่าว ความเคลื่อนไหว ราคามันจะเปลี่ยนแปลง ขึ้นหรือลงเดี๋ยวผมลุงสอนคนนอนนาพาเลาะสิมาแจ้งให้พ่อแม่พี่น้อง ชาวไร่มันสำปะหลังของเฮาได้รับทราบ ในมือถัดไปครับ แล้วก็ เบิ่งไปนำครับพี่น้องคาดว่าคือจะบ่หลายครับสำหรับมันนา ของปีหกแปด คาดว่าผลผลิตนี่จะลดลงครับพี่น้อง จาก เหตุการณ์ที่ ที่ผ่านมาเนาะครับ พี่น้องหลายๆคนก็ปลูกมันนาครับราคาก็ รู้สึกว่าจะ ราคาต่ำแห้งครับพี่น้องปีนี้ ได้ขายอยู่ที่ บาทกว่าๆเนาะครับสำหรับร้านมันน้อยๆในหมู่บ้านครับที่เพิ่นรับซื้อครับณตอนนี้ ราคามัน ที่เพิ่นซื้อ ร้านน้อยๆและหมู่บ้านตอนนี้ก็อยู่ที่สองบาท ถึงสองบาท ยี่สิบสตางค์ครับเป็นบางพื้นที่ครับ เอาสำหรับมื้อนี้ผมลุงสอนคนนอนนาพาเลาะ ขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านทุกคนครับที่ติดตามรับชม ข่าวข่าวราคามันสำปะหลัง ของมื้อนี้ครับเอาขอบคุณทุกท่านทุกคนครับที่เข้ามารับชม ไว้ คลิปหน้าครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะมาแจ้งมารายงานให้พี่น้องได้รับทราบเอาสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ